ก็ฝากดูแล ลูกสาวผมให้ดีนะ แม่มันว่าไงล่ะ
แม่ก็ไม่ว่าอะไรหรอกถ้ามันเป็นความสุขของลูก แม่ก็ดีใจกับแป้งด้วยนะ แต่ขออย่างเดียว อย่าเจ้าชู้เหมือนตะมุนเทียนนะลูก
เอาเอานั้นเดี๋ยวทำพิธีเลยดีกว่า
เริ่มจากการที่ ฝ่ายชายเนี่ยให้สร้อยผู้หญิงก่อนนะคะ
เนาะ
เอาก้มลงที่ลูกก้มก้มก้มเออ
ก้มก้มลงลูกก้มลง
ไหว้พี่เขา อ่าแล้วมี แหวนเหวิงอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
อ่ะส่งแหวนให้คู่มั่นเขา
อยากได้ลูกเขยจะตัว
มือซ้ายที่ลูกแม่ลูกเรานี่ก็อืม
ก็ไม่เคยเนาะ ก็ลูก
อ้าวกราบพี่เขา
กราบสวยๆลูกอืม
เออกราบพี่เขาเออ
เชื่อฟังพี่เขา
เอา